เอาเลยค่ะพี่ วันนี้มาทำอะไรคะ
ก็นะครับสืบเนื่องจากว่า2 วันที่ผ่านมานะครับ เราจะได้เห็นนะครับบิ๊กโจ๊กนะครับให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนนะครับในกรณีที่บ้าน5หลังนะครับนะ ครั้งแรกเนี่ยที่หน้าบ้านนะครับในขณะที่มีการค้นเนี่ย บิ๊กโจ๊กยืนยันนะครับต่อสื่อมวลชนว่าเป็นบ้านของตัวเองนะครับนะแล้วก็ หลังจากนั้นนะตอน สายๆนะครับก็ไปแถลงข่าวที่นะครับสโมสรตำรวจ ว่าเป็นบ้านของญาตินะครับนะ แล้วก็ต่อมาเมื่อวานนี้นะครับที่ศาลอาญารัชดานะครับกลับกลายเป็นว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยเจ้าบ้านของเฮียแตมนะครับจำนวน5หลังราคา 50,000 บาทนะครับซึ่ง จากหลักฐานนะครับก็ เสี่ยแตมเนี่ยก็มีการจ่ายค่าส่วนกลางให้นะครับแต่ว่า ค่าไฟนะครับที่บิ๊กโจ๊กบอกว่าให้คิดนะครับเป็นคนไปจ่ายนะปรากฏว่าจากการตรวจสอบนะครับเส้นทางการเงินเนี่ยพบว่าค่าไฟฟ้านะครับของบ้านบิ๊กโจ๊กนะครับนะ มีการใช้เงินนะครับของผู้ต้องหาคดียาเสพติดนะครับนะเป็นคนจ่ายให้นะครับโดยใช้บัญชีนะครับ เว็บพนันของมินนี่นะครับนะเป็นคนจ่ายค่าไฟให้นะครับ วันนี้เนี่ยนะครับผมจึงมาร้องปป.นะครับดำเนินคดีนะครับตามพรบปปชนะครับนะครับกับบิ๊กโจ๊กนะครับในวันนี้นะครับนะ
แล้ว ถ้าเขามีเขาบอกว่ามีเอกสารยืนยันว่าผมเช่าบ้านจริงแล้วมันจะไปยังไงต่อ
คือเขาเช่าบ้านจริงแต่ค่าไฟนะครับ ได้มาจากเว็บพนันออนไลน์นะครับแล้วก็เป็นบัญชีที่เกี่ยวข้องกับคนที่ค้ายาเสพติดนะครับ แล้วผมถามว่าตกลงที่บอกว่าให้คิดไปจ่ายเนี่ยนะครับนะแล้วทำไมถึงกลายเป็นไอ้เสื้อลายนะครับนะที่ เป็นผู้ต้องหาคดียาเสพติดล่ะครับผมก็ถามหน่อยนะดังนั้นวันนี้นะครับเราจะมาร้องที่ปป.นะครับนะให้ดำเนินการตามพรบปปชนะครับ
บิ๊กโจ๊กบอกว่าเขาอ่ะเอาเงินของตัวเอง เอาไปใช้จ่ายในการดำเนินคดีด้วยซ้ำค่ะโดยที่มองว่ายังไงบ้าง
ก็บิ๊กโจ๊กบอกว่าบิ๊กโจ๊กมีทรัพย์สินนะครับที่ได้จากมรดกเป็นพันล้านนะครับทำไมบิ๊กโจ๊กไม่ซื้อบ้านเองล่ะครับ ทำไมต้องมาเช่าบ้านเฮียแตมอยู่นะครับนะอันนี้ก็เป็นคำถามที่ผมฝากไปถึงบิ๊กโจ๊กนะครับว่าถ้าบอกว่ามีเงินเป็นพันล้านนะครับทำไมไม่ซื้อบ้านเอง ทำไมต้องมาเช่าบ้านเสี่ยแตมอยู่ นะ
พี่อาจมีข้อมูลไหมคะระหว่างความสัมพันธ์ระหว่างบิ๊กโจ๊กกับเฮียแตมเนี่ยเขาเป็นญาติกันหรือว่า
สามารถชี้แจง
ไม่ได้เป็นญาติพี่น้องกันนะ ผมรู้จักเสี่ยแตมดีเสี่ยแตมเนี่ยสมัยก่อนทำพวกคาราโอเกะนะครับนะไปดูได้นะครับในสมัยที่นะครับ นะที่ปปชเรียกเสี่ยแตมมาสอบนะครับคุณสุภาปิยจิตนะครับได้มีการนะครับเป็นหนึ่งในกรรมการปปชนะครับ ที่เชื่อว่าเสี่ยแตมมีการจ่ายเงินนะครับนะ คนเดียวนะครับในคณะกรรมการปปชนะไปดูได้นะครับเอกสารที่มีการเผยแพร่อยู่นะครับ
บิ๊กโจ๊กบอกว่าทางผบ.ตร.มีเงินราชการลับให้สำหรับ รองผบ.ตร.ใช้จ่ายอันนี้เป็นข้อมูล
ก็เดี๋ยวก็ต้องไปสอบถามที่พี่เด่นครับว่าพี่เด่นมีการมอบเงินบัญชีลับนะครับให้กับทางชุดสืบสวนสอบสวนหรือไม่นะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็บอกว่าค่าบ้านเนี่ยก็ได้มาจากผบ.ตร.เช่นเดียวกันนะแล้วก็มีเงินงบรับในการทำคดีนะครับให้เดือนละ600,000มั้งถ้าจะไม่ผิดนะครับ นะอันนี้ก็ต้องไปถามพี่เด่นอีกนะครับว่าเป็นจริงหรือไม่ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติมีงบรับให้มาทำงานนะครับ
ข้อมูลที่พี่อัดได้มาเนี่ยคือเป็นแหล่งข้อมูลที่สามารถเชื่อถือ
จริงๆคือ ผมมีมากกว่านี้เพราะผมเคยเตือนบิ๊กโจ๊กมาแล้วนะครับว่านะครับ นะ ไอ้เรื่องต่างๆเหล่านี้เรารู้หมดนะครับแล้วก็เตือนภาคภูมิด้วยนะว่าหยุดนะพี่นะ เรารู้อยู่แล้วว่าทำอะไรบ้างนะครับนะ ดังนั้นเนี่ย ไปดูได้เลยครับในคำร้องฝากขังของพนักงานสอบสวนสน.ทุ่งมหาเมฆเนี่ย จะมีชื่อผมอยู่ในแชทไลน์ของภาคภูมินะที่ ภาคภูมิเนี่ย ได้มีการพูดคุยกับผมจริงนะครับ
บิ๊กโจ๊กมาฟ้องคดีที่อะไรบ้างคะเยอะ
คือเอางี้ว่าที่บิ๊กโจ๊กขู่ว่ามีความลับในสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะถ้าเปิดแล้วจะพังทั้งองค์กร ผมก็มีข้อมูลลับของบิ๊กโจ๊กจำนวนมากที่ผมสะสมมา2 ปีนะ ผมก็มีเยอะนะครับกับทีมงานทั้งหมด ถ้าผมเปิด นะผมก็ว่าไม่มีแผ่นดินจะอยู่เหมือนกัน ผมก็ยืนยันว่านี่เป็นสงครามครั้งสุดท้ายระหว่างผมกับบิ๊กโจ๊กนะครับนะไม่ได้เกี่ยวข้องกับผู้ใดนะครับวันนี้สังคมจะต้องสะอาดนะครับบ้านเมืองเราจะต้องสะอาดเรานะครับถือว่าเป็นตัวแทนของพี่น้องข้าราชการตำรวจ 200,000 กว่านายนะครับมาปัดกวาดนะครับองค์กรตำรวจให้มันขาวสะอาดสักทีว่าเปลี่ยนสีแล้วนะครับนะวันนี้จะต้องไม่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนะครับไม่มีคนที่นะครับมาทำคดี140 ล้านของเป้นะครับเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนหรือพนักงานสอบสวนมาเกี่ยวพันกับเว็บพนันเองนะครับเครือข่ายของบิ๊กโจ๊กนะครับไม่ใช่มีเฉพาะแค่นี้ยังมีแจ็คกี้นะยังมีเจ้าแดนยังมีเจ้านะครับรองผู้การอีกหลายท่านนะรวมทั้งไอ้ชัดด้วยนะครับนะที่ก่อกรรมทำเข็นให้กับพี่น้องประชาชนมาอย่างยาวนานนะครับ
พี่กำลังจะบอกว่านอกจากบิ๊กโจ๊กแล้วยังมี ตำรวจชั้นผู้ใหญ่
ผมไม่ได้บอกบิ๊กโจ๊กนะครับ อย่าถามแบบนั้นผมบอกว่าเครือข่ายบิ๊กโจ๊กยังมีอีกมากนะครับที่ก่อกรรมทำเข็นให้กับพี่น้องข้าราชการตำรวจในการทำคดีต่างๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือนะไปถามได้เลยว่ามีตำรวจที่ถูกกระทำเนี่ยกี่นายนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการสอบสวนเนี่ยนะครับ ต้องบังคับเข้ามาต้องมาวันนี้ต้องมาให้ได้นะครับนะและสโมสรตำรวจเนี่ยนะครับ เราถือว่าเป็นกระบวนการที่มีการรับฟอกเงินให้กับกระบวนการของมินนี่นะครับมาโดยตลอดนะครับ
พี่คะพอจะแบบว่าแย้มได้ไหมว่าสำนักข่าว ที่ไปเชื่อมโยง
สำนักข่าวนะครับมี10คนนะ มี10คนนะครับที่จะต้องโดนนะเดี๋ยวรอตำรวจดำเนินการดีกว่าผมไม่พูดมากเดี๋ยวมันจะไปล่วงรู้ความลับในสำนวนเดี๋ยวก็กล่าวหาผมไม่รู้ในสำนวนอีกนะครับแต่ยืนยันว่ามี10คนนะครับช่องไหนรับผิดชอบนะครับนะคนไหนรับเงินต้องรู้อยู่แล้วเพราะว่า คนที่รับเงินนะครับจำนวนมากมีไม่กี่คนแล้วครับนะแล้วสุดท้ายเนี่ยเจ้าตัวต้องไปชี้แจงกับท่านไตรรงค์ผิวพรรณซึ่งผมเชื่อว่าอีกไม่นานเกินรอไม่น่าจะเกิน15วันนะน่าจะมีการเช็คบิลนะครับสำหรับนักข่าวด้วยนะครับ
รับตรงจากบัญชีมินนี่เลยใช่ไหม
รับตรงจากบัญชีมินนี่นะครับจำนวน2บัญชีจาก150บัญชี ในขณะนี้แค่2บัญชีนะครับนะมีคนที่รับเงินจากมินนี่650คนนะรวมทั้งนักข่าวด้วย10คนนะครับนะ
เรื่องพรบปปชที่เราผิดบิ๊กโจ๊กเนี่ยมันเป็นประเด็นไหนบ้างครับ
ประเด็นค่าไฟครับ
อย่างเดียวไม่มีเรื่องบ้าน
ผมไม่เอาเรื่องบ้านก่อนเรื่องบ้านมันยังก้ำกึ่งนะ เอาค่าไฟมันชัดเจนเพราะว่าเขาบอกว่าคิดเป็นคนจ่ายตังค่าไฟแต่บัญชีที่มีการจ่ายเป็นของผู้ต้องหาคดียาเสพติดนะครับอันนี้ชัดเจนนะ ผมทำอะไรผมทำชัดเจนนะครับเพราะว่าเมื่อเรามากล่าวหาเขาเราก็ต้องรับผิดชอบในข้อมูลของเรานะทุกคนต่างใช้สิทธิ์กันวันนี้ก็เดี๋ยวจะมีการเปิดตัวพี่อนันตชัยเป็นทนายความให้บิ๊กโจ๊ก ตอนบ่ายนะครับ
สรุปแถลงที่สำนักงานทนายของพี่อนันต์
ก็เป็นพี่อนันตชัยนะครับเท่าที่ผมทราบมานะวันนี้คงจะมีการเปิดตัวนะครับ
แล้วปมที่บอกว่าบิ๊กโจ๊กควักเงินตัวเองทำงานเดือนละล้าน
ก็ผมถามว่ามีตำรวจที่ไหนครับว่าเงินตัวเองเดือนละล้านกว่าให้ลูกน้องให้คิดนะและให้คิดเอาตังค์ไปจ่าย แล้วบอกว่าคิดเนี่ยสงสัยว่าจะมีปัญหาเรื่องการเงิน คิดเนี่ยนะครับเป็นคนถือเงินให้กับนายตำรวจใหญ่นะครับมาอย่างยาวนานนะ ย่อมมีเงินจำนวนมากนะครับเป็นแค่ รองผู้กำกับสืบสวน แต่มีเงินนะครับถือให้บัญชีของนายตำรวจระดับผู้ใหญ่เนี่ยผมว่าไม่ธรรมดานะครับอยู่โรงพักนะในชายแดนแต่ ถือเงินให้กับผู้ใหญ่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยผมว่าไม่ธรรมดานะพวกหน้าเสือพวกเนี้ยนะครับจะมีหลักทรัพย์เนี่ยไม่ต่ำกว่า100 ล้านอยู่แล้วนะครับไปดูได้นะผมไม่เชื่อหรอกครับว่าจะมีปัญหาเรื่องการเงินเพราะว่าผมรู้จักคนคนนี้ดีนะเพราะอยู่ในพื้นที่ของผมนะครับแล้วก็รู้จักกันมาอย่างยาวนานรู้ดีว่าเป็นคนอย่างไรนะดังนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการไปเล่นพนันหรอกเขาแค่ถือบัญชีม้าเขาก็รวยแล้ว
พี่อาจที่บอกว่ามีข้อมูลเกี่ยวกับบิ๊กโจ๊กจำนวนมากนะฮะ พอจะเปิดเผยได้บ้าง
ก็เขาก็รู้อยู่แล้วเขารู้มันผมรู้เพราะว่าผมเคยคุยกับเขาแล้ว
พอจะบอกเป็นในๆได้ไหมครับว่า ตัวอย่าง
ก็เดี๋ยวก็รอดูให้เขาเปิดไปเรื่อยๆผมก็จะเปิดเขาเปิดทีผมดำเนินคดีทีเปิดทีผมดำเนินคดีที
ก็อาจจะไม่เปิดทีเดียวเลยเหรอ
ไม่เปิดครับเพราะอยากทำเป็นซีรีส์ไม่ใช่อะไรนักข่าวอ่ะวันนี้ผมจะให้เป็นซีรีส์15ตอนเหมือนกัน จะได้ทำเป็นซีรีส์เหมือนแตงโมทำเป็นซีรีส์เหมือนน้องชมพู่ดีไหม ผมว่าดีกว่าถ้าวันนี้จบเลยมันไม่มันอะนะเพราะซีรีส์นี้มันเป็นสงครามครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ
แล้ววันนี้เอาอะไรมาหลักฐานอะไรมา
ก็หลักฐานที่ยืนยันว่ามีการจ่ายค่าไฟโดยผู้ต้องหาคดียาเสพติด นะ
ให้เขามารับ
วันนี้นะคะคุณผู้ชมทางปปป.ก็ส่งเจ้าหน้าที่ออกมารับเอกสารหลักฐานที่ทางนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนำมายื่นนะคะซึ่งเอกสารภายในเนี่ยก็จะเป็นเอกสารในเรื่องของการจ่ายค่าน้ำค่าไฟโดยใช้บัญชีของผู้ต้องหายาเสพติด นะคะ ตอนนี้ก็ยื่นเอกสารการเป็นที่เรียบร้อยนะคะคุณผู้ชม
ถามคำถามนึง
ตัวนี้บัง ตัวนี้ขยับเลย ตัวนี้ขยับเลย
มันเป็นอย่างนี้นะครับนักข่าวนะครับนะ มันจะมีคือรับจ้าง มานะครับรับจ้างในการโจมตีคู่ต่อสู้นะแล้วก็รับจ้างเขียนเชียร์นะครับมันจะมีทั้งหมด3รูปแบบนะครับนะ หมายถึงว่า อย่างสมมติว่า มีช่องดังช่องหนึ่งสมมตินะครับอันนี้สมมติมีช่องดังช่องหนึ่งนะจะเป็นคนสนิทเลยนะครับในการรับเงินมาจากบัญชีมินนี่นะ แล้วเนี่ยก็มีหน้าที่คือไปเขียนเชียร์หรือจะได้ความลับจากในสำนวนออกมาเปิดเผยก่อนช่องอื่นอันเนี้ยนะครับก็จะมีการจ่ายเป็นรายเดือนนะ ประเด็นที่สองก็คือว่า นักข่าวคนไหนที่ถามคำถาม คนนั้นให้สังเกตแล้วว่าไม่มีการรับเงิน นะเพราะว่าคนที่ถามคำถามอย่างเช่นสุวรรณนะสุวรรณเนี่ยจะเป็นคนที่ไม่รับเงินผมการันตีให้เลยสุวรรณนะอันเนี้ยผมการันตีให้สุวรรณเลยอย่างสุวรรณเป็นคนถามอย่างเงี้ยนะครับผมยืนยันว่าสุวรรณไม่ใช่คนรับเงินนะอันนี้ผมการันตีให้เลยนะผมจะได้นะให้แบบเอาเคลียร์ไปเลยอย่างสุวรรณเป็นคนถามอย่างเงี้ยผมยืนยันว่าอย่างเงี้ยสุวรรณเขาไม่รับเงินเพราะเขาถามตรงไปตรงมา แต่ที่ไม่ถามอ่ะบางคนอ่ะนะแล้วก็ไปเขียนเนี่ยอันเนี้ย เดี๋ยวรู้เอง10 คนนะและประเด็นที่3คือว่ารับจ้างเขียนโจมตีสมมติว่าเคสตู้ห่าวก็ได้ผมยกตัวอย่างเคสตู้ห่าว นะสมมติจะให้โจมตีนายก นะก็มีคนรับหน้าเสือนะครับรับหน้าเสือเลยว่าวันนี้มีสื่อทั้งหมด20 ช่องจะให้เขียนเรื่องเดียวกันเนี่ยพร้อมกันในเวลาโจมตีคนคนนี้ก็เอาไปคนละ 5,000 5,000 5,000 ก็จะใช้เงินก้อนเดียวคือ 100,000 ก็โอนจากบัญชีมินนี่อย่างเงี้ยเข้าไปที่หน้าเสือของสื่อนะครับอันนี้เป็น3ประเด็นที่ผมนะ เป็นลักษณะแบบนี้
เขารับจ้างทีหนึ่งแพงไหมพี่
ก็อย่างที่บอกว่าแล้วแต่ราคาค่าข่าว นะประมาณ 5,000 ต่อข่าว ก็มีหลักหมื่นก็มีสมมติว่าเป็นเรื่องสำคัญจริงๆจะต้องการโจมตีคนเนี้ยนะก็เอาไปเพจละ 10,000 ต่อคนต่อข่าว อย่างเงี้ย โดยใช้เงินกองทุนของมินนี่นี่แหละในการที่ support นะครับ โอเคไหมเคลียร์ไหม
เมื่อกี้ที่พี่บอกว่าที่จะบอกว่าจะฝากคำถาม
คือวันนี้ผมอยาก มีสื่อไหนที่น่าจะไปที่รัชดาไหม ผมอยากให้สื่อกล้าถามหน่อยนะ แต่ต้องคุยกับผมส่วนตัวหลังไมค์ เพราะว่าพูดตรงนี้ไม่ได้พูดตรงนี้เดี๋ยวเขารู้เขาไม่ตอบ นะแต่ผมต้องการสื่อกล้าหาญหน่อยและไอ้ข้อมูลเนี่ยเป็นไฮไลท์ของวันนี้เลยตอนบ่าย
สื่อน่าจะถามหมดเลยนะคะ
ฮะ
สื่อน่าจะถามหมดทุกคนเรา
ผมไม่รู้แต่ว่าอันนี้ต้องคุยส่วนตัวว่าเดี๋ยวถ้าเขารู้ก่อนเนี่ย เขาจะแถได้เอาพูดง่ายแต่อันนี้เป็นคำถามไฮไลท์เลยนะแล้วผมเชื่อว่าจะมีคนสะดุ้งคำถามเนี่ย นะครับ อันนี้เป็นข้อมูลเนี่ยรับรองว่า มีคนสะดุ้งอ่ะนะ แล้วเขาจะตอบไม่ได้เลยนะครับ นะ เดี๋ยวถ้าใครอยากจะเป็นหน่วยกล้าตายก็เดี๋ยวเจอผมหลังไมค์ได้
เป็นคำถามที่โดนฟ้อง
อะ
เป็นคำถามที่โดนฟ้องไหม
อันไหนนะ
เป็นคำถามที่โดนฟ้องไหม
ไม่ฟ้องครับเพราะว่าเป็นคำถามที่เราตั้งคำถามถึงเขาได้ รับรองว่าไม่มีการฟ้องสื่อแน่นอนผมการันตีได้เลยแต่ว่าเขาจะตอบพี่ไม่ได้ แล้วเขาจะสะดุ้งมีใครบางคนสะดุ้ง นะ
นักข่าว10ช่องนี่มีช่องเล็กช่องใหญ่ด้วยใช่ไหมพี่
อะไรครับ
นักข่าว10ช่องนี่เป็นช่องไหนบ้าง
เดี๋ยวถึงเวลาโดนหมายจับก็รู้เองพี่ เพราะมีบางคนบอกว่าฉันไม่โดนแน่ฉันแน่แต่เขาเป็นเบอร์หนึ่งของเมืองไทยที่ต้องโดน นะโอเคนะพี่นะ
ค่ะ
หลังจากนี้จะมีการไปยื่นเรื่องอะไรต่อไหมคะพี่
มีครับ
เป็นซีรีส์ที่บอกใช่ไหม
มีซีรีส์ครับ
มีนัดหมายล่วงหน้าไหมคะ
มีบอกล่วงหน้ามีบอกล่วงหน้า
มีเปิดก่อนได้ไหมตอนนี้ว่าเดี๋ยวเซตต่อไปนะ
มีบอกล่วงหน้า อ๋อเราคงไม่บอกล่วงหน้าครับเพราะว่า ต่างคนต่างก็กำความลับกันไว้อยู่เขาก็บอกเขามีความลับมากผมก็มีความลับจำนวนมาก นะครับนะ
ไม่กลัวที่จะโดนโรคค่ะ
ไม่เป็นไรผมสู้กับเขามาหลายปี รู้ทางกันอยู่นะจนวันนี้เขาต้องเปลี่ยนทนายความอ่ะ เพราะทนายความเดิมเขากับผมรู้ทางกันอยู่วันนี้เขาเลยเปลี่ยนทนายความมาใหม่ผมก็ไม่ได้กลัวเพราะว่าคุยกันแล้ว สู้มาทั่วไทยแล้วจนอายุ57แล้ว
พี่อาจครับขออีกนิดนึงนักข่าว10ช่องเนี่ยยังไม่โดนมัดยังไม่ออกหมายเรียกก่อนแต่โดนหมายจับเลยแน่นอนใช่ไหมฮะ
ต้องปฏิบัติเหมือนกันกับบัญชีม้า เพราะว่าคุณรับเงินยาเสพติดอ่ะเงินเว็บพนันอ่ะมันก็เป็นฟอกเงินอ่ะ นะครับส่วนจะเป็นช่องไหนเนี่ยผมบอกให้เลยว่าเบอร์หนึ่งเมืองไทยใครก็รู้ นะครับ
พี่อันแล้ว10คนนี้เขาแบบรู้กันไหมพี่หรือว่าแยกกัน
แยกหน้าที่กันทำ แยกหน้าที่กันทำ
ไม่ได้รู้กัน
ไม่ก็คือเป็นทีมเดียวกันนะแต่แบ่งหน้าที่กันทำ
ไม่มีวงนี้นะลูก